เอาครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับทางช่องอีสานบ้านสวนป่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา เรียกว่าผู้ใดพ้อปัญหาเกี่ยวกับไอ้ที่จุดบุหรี่บ่ติดเนาะครับเนาะ ลักษณะแบบฟิวส์ก็บ่ขาดครับ ฟิวส์ก็บ่ขาด ไอ้นั่นก็ดีๆอยู่
สุดไปเฮ็ดไสมื้อนี้
ไปบ้านยิงแข้ง เอาโอเคครับ เดี๋ยวมาพ้อกันต่อครับบัดนี้ ฟิวส์ก็บ่ขาดพี่น้อง แล้วก็ที่จุดบุหรี่ก็ดีๆอยู่ แต่ว่ามันบ่ติดครับ เสียบไปชาร์จแบตชาร์จหยังมันก็บ่ติด แต่ว่าอาการข้างนอกมันดีๆอยู่ เพิ่นว่ามันดีๆอยู่ เป็นหยังคือบ่ติดพะนะ นี่ครับ เพิ่นสงสัย
อ๋อ มันอยู่ดีๆอยู่ มันคือบ่ติด
เดี๋ยวถ้าสงสัยเบิ่งทางช่องอีสานบ้านสวนป่าพี่น้อง <laughs> ว่าสาเหตุมันเกิดจากอิหยังเนาะพี่น้อง ว่ามันดีๆอยู่คือยังบ่ติดว่าซั่นว่า อาการมันดีๆคือยังบ่ติดว่าซั่น เดี๋ยวมาเบิ่งทางช่องอีสานบ้านสวนป่าครับว่าวิธีการแก้ไขแก้จั่งใดครับ อันที่จริงนี่เส้นผมบังภูเขาครับ ง่ายง่ายง่ายพี่น้อง ง่ายนิดเดียวเอง มื้อวานนี่ผมไปซื้อที่จุดบุหรี่ตัวใหม่มาเนาะครับเนาะ เอามาให้ช่างเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดประมาณ 2-3 ชั่วโมง เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดบ่ได้แล้วบัดนี้ผมเลยขับรถกลับขึ้นมาครับ เบิ่งผลงานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้ให้ผมครับ หน้ารถนี่มุ่นเอเล่เลยนี่ เบิ่งเลยครับ ผมเราบ่อยากพากย์เลยนี่ครับ เป็นช่างส่ำนี้ครับนี่ แต่ว่าช่างอยู่ไสนี่คือผมบ่ได้บอกหรอก <laughs> แต่ว่าเป็นช่างนี่ครับ มือลื้อ ลื้อหน้ากากในมุ่นเอเล่เลยครับบัดนี้จักว่าน็อตอยู่ไส จักอยู่หม่องใด แต่ว่าอยู่ในรถนี่แหละ เดี๋ยวผมสิหาเบิ่ง เพราะว่าช่วงระยะเพิ่นม้าง ผมก็บ่ฮู้จักนำเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นม้างแบบใดครับ บ่ได้อยู่เบิ่งนำเพิ่นซ้ำแหม บัดนี้ผม สาเหตุที่เอากลับขึ้นมานี่ เพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้วครับ มันมืดมันค่ำแล้ว ผมก็เลยเอารถกลับขึ้นมาเลย เพิ่นบอกว่ามื้อใหม่จั่งไปใหม่เด้อ ว่าซั่นว่า มื้อเช้าจั่งให้เพิ่นไปเฮ็ดใหม่ว่าซั่น โอ้ย ผมก็บ่มีเวลาสิไปเฮ็ดเนาะ เทิงผมก็สิแล่นงานแล่นดินครับ บัดนี้ นี่ครับ ตัวนี้ผมซื้อมาใหม่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ซื้อมาใหม่เลยนี่ครับนี่ ตัวนี้ อันนี้เพิ่นก็เป็นสายดิน อันนี้ก็เป็นสายไฟว่าซั่น นี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้จักนำเพิ่นดอก นี่ครับ ซื้อมาใหม่นี่ครับ นี่กล่องมันยังอยู่เลยนี่ครับ นี่ครับ กล่องมันยังอยู่เลย นี่ครับ กล่องก็ยังอยู่ เบิ่งนะครับมูลดีเลย เฮ็ดไว้ บัดนี้ เมื่อคืนนี่ผมมาเบิ่งสาเหตุแล้วพี่น้องสาเหตุแล้วนี่คือผมรู้จักสาเหตุมันนะครับ มาเบิ่งนะครับพี่น้องสาเหตุมัน อันนี้เป็นตัวเก่ามันนี่ครับนี่ ตัวเก่าที่มากับรถเลยครับเนี่ย ตัวเก่าที่มากับรถ นี่ครับ มันสิมีลวด นี่ครับมันสิมีลวด อยู่นี่ครับนี่ ครับ พี่น้องเสียนบ่เนาะนะ นี่ครับลวดไอ้มันบ่เป็นลวดดอกมันเป็นตะกั่วครับเป็นตะกั่วเส้น น้อยๆนี่ครับมาอยู่กับเขาเนาะ บัดนี้มันขาดครับบัดนี้มันขาด อยู่นี่ตรงที่อันนิ้วโป้ผมสีอยู่นี่ครับนี่มันขาด ผมเอาของเก่ามาเบิ่งแล้วว่าโอ้มันขาดตัวนี่ว่า ผมก็เลย เอาตะกั่วที่เชื่อมบัดจีนี่ครับตะกั่วเส้นน้อยๆนี่ครับ เอามาผูกนะครับเพราะมันผูกดอกเอามาคล้องแล้วครับ เรียกว่าเฮ็ดให้มันเชื่อมเข้าหากันครับ เชื่อมเข้าหากันนี่ ครับ นี่แหละเส้นตรงนี้แหละครับนี่ เส้นตรงนี้ ถ้าพี่น้องมีบัตรจีเนาะครับเนาะผมบ่มีบัตรจีเนาะใส่สายไฟก็ได้ บัตรจีใส่ตรงนี้ครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับนี่ บัตรจีเข้าหากันเลยครับ ผมว่านี่สิทนอย่างจังเลย แต่ว่านี่ผมก็ใส่ตะกั่วลวดตะกั่วนี่ที่เชื่อมบัตรจี เฮ็ดเข้ามาใส่คือเก่าเนาะพี่น้องเฮ็ดเข้ามาใส่คือเก่า นี่ไหมเพิ่นไปตัดของเพิ่นว่า เพิ่นไปตัดของผมออกไหมนี่ไหม โอ้ยจังใดจังไปตัดของกันบ่นี่มึงเนี่ย นี่ ตัดเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ผมเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เอาตะกั่ว มาพันใส่ตรงนี้เลยครับพันเนี่ยมันติดเชื่อมเข้าหากันครับ นี่ครับโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งว่ามันสิติดบ่ครับแต่ว่าผมเฮ็ดแล้วเนี่ยคือมันติด เฮ็ดแล้วเฮ็ดเบิ่งแล้วครับทดสอบเบิ่งแล้วทดสอบตั้งเมื่อคืนพุ่นละ ทดสอบตั้งเมื่อคืนมันติดอยู่แต่ว่าตอนเช้ามาบ่ฮู้จักว่ามันสิเป็นจังไดมันก็น่าสิติดคือเก่าพี่น้อง เห็นเนาะ เอามาเบิ่งกันว่าครับวันนี้เดี๋ยวผมสิเชื่อมต่อเข้าหากันเนาะเชื่อมต่อที่เพิ่นตัดออกมานี่แหละก็คือสายเส้นนี้ครับ สายเส้นนี้ นี่ผมพันไว้อยู่นี่ สายเส้นนี้กับสายเส้นนี้จอดกันบ่ได้ครับนี่ไฟแตกปุกๆเลย มัน spark กันนะครับ ต้องนั่นหน่อยหน่อย เดี๋ยวเอา stop วิดีโอไว้สักก่อนนะครับเนาะเพราะผมเฮ็ดมือเดียวมันสิบ่ถนัดปานใด เอานี่ครับวันนี้ผมเอาออกเรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่ สายที่เพิ่นตัดออกนี่ครับนี่ สายที่ตัดออก เพิ่นตัดออกจากนี่ครับสองสายวันนี้ผมก็สิพันเข้าไปคือเก่าครับพันเข้าไปคือเก่าแล้ว มาเบิ่งกันว่ามันสิติดบ่ครับ นี่ครับ อันนี้คือต่อเรียบร้อยแล้วตัวนี้ผมพันสายไฟไปครับ พันเต็บพันเกลียวไป นี่ยัง เดี๋ยวผมเปิดประตูให้เพิ่นก่อน เพิ่นจะเอาอีหยังบ่นี่
คือเป็นจังซี่
นี่แหละสร้าง ประเทศไทย เพิ่นให้เพียงในมางมุนเอเล่เลย
แล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เฮ็ดจังไดนี่เสียในพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่นี่
เป็นตาได้ไปง่ายบ่นี่
ได้ไป เดี๋ยวก็ออกไปแล้ว พอเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนไปซื้อตัวใหม่มาอย่างดีอยู่ดิพี่
ไปเบิ่งหันแต่ให้เจ้าบ้านนั่นนะมันแบตมันเต็มไปนั่นตัวนั้น
ใช่
นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ มาถอดอันสปาร์กออกมันคือจังเต็มแล้วแบต ก้อนนั่น
เราเฮาชาร์จมันเต็มมัน
บ่มันแล่นอยู่
กับนั่นล่ะปล่อยให้มันชาร์จอยู่หั่นล่ะ ปล่อยมันชาร์จซะก่อน ให้มันให้จนว่าแบตมันใน ชาร์จตัวนั้นชาร์จตัวนั้นมันเต็มซี่ก่อน
ผมสิเอาน้ำมันยังขึ้นนี่ไหม
ก็เอาคือว่าก็ขึ้นรถปิกอัพไปซะก่อน
ไปเอาแต่ไหนแบตบ่มีอ่ะมันต้องเอาแบตออกไปอ่ะ
จะสั่นว่ามานี่ล่ะเดี๋ยวสิเอาไปเองดอก เดี๋ยวเฮ็ดแป๊บนึง มันว่าเป็นแป๊บนึงแล้วก็สิประมาณข้าวนึงเติบ เอามันสิเสียเวลาพี่น้องเบิ่ง วันนี้เนาะครับเนาะวันนี้ผมต่อเรียบร้อยมาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง นี่ครับต่อเรียบร้อยแล้ววันนี้ผมก็สิใส่เต็บพันสาย พันเข้าไปพี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง แล้ววันนี้พันเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งว่ามันสิได้บ่ พอตอนนี้ตอนเช้าพี่น้องตอนเช้ากำลังชุกลุกหุกอยู่ ว่ารถแมคโครสิลงบ่อครับ <laughs> พี่น้อง รถแมคโครสิลงบ่อแล้วเบิ่งรถดำผมก็ จักเอียงของเอียงเต็มอีหลีอยู่นี่ เพิ่นสิเอาน้ำมันนะครับสิเอาน้ำมันใส่ เอาไปใส่แมคโคร เอามาเบิ่งกันต่อพี่น้องเบิ่งกันต่อจักหน่อยหนึง ว่ามันง่ายขนาดใดมันเส้นผมบังภูเขาครับ บ่ต้องไปเอียงอย่างครับนี่ซ่อมเองก็ได้ นี่นะครับเราผมต่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมสิ พันสายไฟครับโอเคครับ เอาวันนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหลังจากที่ผมพันสายไฟ เพราะว่าคันบ่ฟันพันไว้มันไปสปากันครับมันสิหลุด ป่านนี้ผมสิใส่ที่ชาร์จเนาะครับเนาะ นี่ครับ ชาร์จแบตเตอรี่ธรรมดาเขานี่แหละชาร์จแบตเตอรี่ในรถนี่แหละเดี๋ยวผมสิเสียบ เข้าไปนี่ครับ ครับเสียบเข้าไป โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมสิ เปิดสวิตช์ครับเบิ่งว่ามันสิชาร์จได้บ่ครับ นี่ครับตัวไฟนี่มันสีแดงขึ้นบ่ ถ้าตัวไฟแดงขึ้นก็คือว่ามันใช้ได้ครับ ถ้าตัวไฟบ่แดงขึ้นนี่โอ้เรื่องง่ายบัดพี่น้อง แต่สิมันไปหาสร้างอยู่รอบสองคือว่าล่ะ เอาครับวันนี้เสียบเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมจะเปิด โอเคครับวันนี้ มาเบิ่งว่ามันติดบ่ครับ นี่ครับติดอยู่ครับนี่ ติดขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โดยสรุปว่าจังซี่ว่าโดยสรุปว่าพี่น้องให้พี่น้องรื้อออกม้างออกเด้อพี่น้องถ้าเป็นไอ้ของพี่น้องเกิดปัญหาคือกันกับผมนี่ครับ ฟิวบ่ขาดครับฟิวบ่ขาดแล้วก็ตัวนี้ก็ดีๆอยู่ครับแต่ว่าเฮาเสียบตัวนี้เข้าไปมันบ่ติดครับนี่ เสียบตัวชาร์จแบตเข้าไปมันบ่ติด นี่ครับไปเช็คเบิ่งฟิวกับบ่ขาดครับดีๆอยู่ มาเบิ่งตัวนี้มันก็ดีๆอยู่ครับ ผมก็เลยไปไอ้สาเหตุที่มันนั่นน่ะสร้างเพิ่นแนะนำให้ผมไปซื้อใหม่ครับ ผมก็ไปซื้อตัวนี้มาใหม่ซื้อมาใหม่แล้วเขาเฮ็ดบ่ได้ครับบัดนี้ เฮ็ดไปจังไดบุมันเฮ็ดบ่ได้ไปจังไดก็บ่ฮู้จักคือกันครับ บัดนี้ผมเอาตัวเก่ามาเบิ่งครับมันตัวนี้มันขาดครับนี่ลวดนี่ นี่ครับลวดที่มันสิเป็นลวดไอ้ <coughs> อิหยังกะตะกั่วกับเส้นตะกั่วไอ้บัดจีนี่ครับ เส้นน้อยๆนี่ครับมันสิแล่นจากบ้านนี่ครับแล่นมานี่ นี่ครับแล่นหาทองเหลืองที่อยู่นี่ครับ บัดนี้ผมก็พันเลยครับบัดนี้พันตรงนี้ พันไว้ถ้าพี่น้องมีบัดจีก็ใส่ สายไฟก็ได้ครับ สายไฟกับบัดจีใส่นี่แล้วก็บัดจีใส่นี่ก็ได้ เพราะว่ามันสิทนดีกว่า นี่ครับ อันนี้คือปกติแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับปกติเรียบร้อยแล้วใส่ได้แล้วบัดนี้ผมก็สิทำการประกอบ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็คือจบเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ เรียกว่าเป็นความรู้ครับเป็นความรู้แบบเราต้องศึกษาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับถ้าบ่ ศึกษาบ่ฮู้จักกันนี่แหละครับไป คันไปบ่ถึงหม่องเพิ่นก็เฮ็ดได้ครับถ้าไปบ่ถึงหม่องก็เป็นแบบนี้แหละครับเนี่ย สภาพมัน <laughs> นี่ครับสภาพสิเป็นแบบนี้ล่ะ เอาโอเคนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ ก็ขอยุติวิดีโอไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ